สวัสดีครับชาโด้ครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยน้องกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งฮะตอนเช้า
ครับ
ONE Fight Night อัปเดตความพร้อมไฟต์นี้เป็นไงบ้างครับชาโด้
ก็เต็มร้อยครับพี่
จากไฟต์ที่แล้วนะเราพลิกไปต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้ววันนี้มาต่อยมวยไทยรูปแบบการซ้อมมันพลิกแพลงไปจากเดิมมากไหมฮะ
ก็ไม่ได้พลิกแพลงไปจากเดิมมากครับผม ก็มีเอาลูกดีๆจาก คิกบ็อกซิ่ง มาใช้บ้างครับในมวยไทย
การเตรียมตัวไฟต์นี้ของชาโด้นานไหมครับ
ก็นานครับสองเดือนกว่าได้ครับ
ผู้ชกของเราเหมือนกับจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการศึกษาฟอร์มการชกคู่ชกมากน้อยขนาดไหนครับไฟต์นี้
ก็ศึกษามาครับ คู่ชกเป็นคนที่ต่อยหมัดเร็วครับ แล้วก็เตะขาดีครับผม แข็งแกร่งครับ หมัดนี่ไวมากครับ
ทำการบ้านเตรียมมาเรียบร้อยไฟต์นี้ความมั่นใจไฟต์นี้ของชาโด้นี่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ครับประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับ
ที่จะสามารถชนะได้
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ความมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้มันเกิดจากที่เรามีเวลาเตรียมพร้อมหรือว่ามีการศึกษาคู่ชกพอสมควรแล้วหรือว่าไง
เกิดจากการซ้อมที่เต็มที่ครับผม
คือมั่นใจด้วยว่าเราต่อยกติกามวยไทยด้วยเนาะ
ใช่ครับ
พี่ย้อนกลับไปนิดนึงไฟที่เราต่อยคิกบ็อกซิ่งล่าสุดครั้งแรกในชีวิตเลยเป็นไงบ้างชาโด้ไปผิดพลาดยังไงไฟนั้น
ก็ไปโดนไปโดนนับ ไปโดนนับยกที่สองครับ
มันเกิดจังหวะที่ไปหลวมนิดนึงอยู่เนาะ
เสียดายครับเสียดาย ใช่ครับผม เป็นจังหวะที่เราออกอาวุธครับอัปเปอร์คัตพอดีแล้วเขาก็เลยต่อยตรงมาพอดีครับ โดนไปสองหมัดครับ
ครับ เป็นไงความรู้สึกเราต่อยคิกบ็อกซิ่งมันมันยากกว่ามวยไทยมากไหม
ก็ถือว่ายากมากครับผมสำหรับคนที่เป็นครั้งแรกด้วย แต่ก็สนุกครับสนุกถือว่าออกมาได้สนุกครับ
ก็เชื่อว่าน่าจะไปต่อได้ทั้งสองกติกาเนาะ
ใช่ครับ
แต่ดูเหมือนว่าครั้งแรกของการชกคิกบ็อกซิ่งคุณแฟนๆมวยโลกโซเชียลค่อนข้างที่จะแสดงความเห็นเป็นบวก อันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับผม แล้วก็อยากจะเอาไปพัฒนาอีกครับผม
ตรงไหนที่คุณคิดว่ามันน่าจะเติมเต็มให้คุณสมบูรณ์ได้ในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งครับ
ก็ ต้องเตะเยอะๆครับ แล้วก็ลูกดักแทงลูกเตะขาครับ
งั้นผมถามอีกนิดนึงอย่างในไฟท์ที่เราต่อยกับหลิวเมิงหยางฮะหลิวเมิงหยางเป็นไงครับเขาหนักหรือเปล่าครับหรือยังไง
เออเขาต่อยคมครับ
แม่น
หรือบางอย่างนี่เขาต่อยจังหวะ จังหวะที่เราพลาดนิดเดียวครับ คือเราโดนครับ แล้ว พอเริ่มระฆังดัง เริ่มยกปุ๊บ คือเขาเดินไปชิดตัวเลยครับ เขาไม่ให้เราอยู่ห่าง เพราะว่าถ้าเราเราอยู่ห่างเขาเรามีโอกาสได้เตะครับ เขาไม่ให้โอกาสเราเตะเลยครับ
อืม
คือเตะก็เตะได้แค่ทีเดียวเขาก็ถึงตัวเลยครับ
อืม ถ้าคุณสมมติไฟนั้นอันนี้หลายๆคนก็รู้อยู่ครับว่าคุณมีเวลาในการเตรียมตัวค่อนข้างที่จะน้อย
ครับ
ถ้าเกิดมีเวลาเตรียมตัวมากกว่านี้ครับคิดว่าไงเกมมันจะออกมายังไงครับ
ก็น่าจะเป็นผมชนะครับ เพราะว่าผมก็คิดว่าถ้าผมมีเวลาเตรียมตัวมากกว่านี้ ผมไม่ไปพลาดในลูกนั้นครับ แต่ก็ต้องยอมรับเขาเขาก็เก่งครับผมเขาก็มีอาวุธหมัดที่แม่นครับ แล้วก็จังหวะพลาดนิดเดียวเขาสามารถ จบเกมเราได้เลยครับ
อ่ะโอเคย้อนมาถามถึงในเรื่องไฟนี้บ้างนะครับเออผมผมผม การที่มันเปลี่ยนคู่ต่อสู้จากเดิมที่คุณจะต่อยกับลาบาเนี่ยแล้วมาต่อยคู่ต่อสู้คนล่าสุดเนี่ยความรู้สึกหรือ มันเป็นยังไงเออความรู้สึกมันเปลี่ยนคู่ต่อสู้นี้มันรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับแค่ทำทุกไฟต์ให้เต็มที่ครับเราก็ซ้อมมาเต็มที่ครับ
ผมตอนแรกผมคิดว่าคุณอยากจะอยากจะแก้มือกับลาบานะแต่จริงๆแล้วไม่รู้สึก
เอ่อเอาจริงๆแล้วกับลาบาผมกับลาบาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันส่วนตัวแล้วคือต่างคนก็ต่างเป็นนักชกนะครับผม
อืม
ก็ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่เขาอยากจะแก้มือกับผมผมก็อยากจะชกกับเขาเพราะว่าแบบว่าผมก็อยากจะชนะเขาครับเพราะว่า ไฟต์แรกมันถือว่าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยครับ แต่หลายๆคนก็คิดว่าเขาสู้ผมไม่ได้ความจริงมันไม่ใช่ครับผมมัน โอกาสมันโดนมันโดนกันได้หมดครับมันร่วงก็ได้หมดครับผมโดนผมก็มีโอกาสร่วงครับผมอยู่ที่ว่าใครโดนแค่นั้นเองครับ
กับคู่ต่อสู้คนนี้เหมือน คุณได้ศึกษามาบ้างหรือยังครับได้ดูเทปไฟกันชกของเขาบ้างหรือเปล่าครับ
ก็ดูดูเทปครับเขาก็เก่งเก่งครับไม่ธรรมดาเลยครับ ผมว่า ในความคิดของผมนี่น่ากลัวครับ เป็นคนที่ต่อยหมัดเร็วครับแล้วก็เตะขาไวครับ
หมัดกับเตะขา
ใช่ครับ
ตอนนี้ถามถึงเรื่องน้ำหนักก่อนครับเป็นไงครับน้ำหนัก
ก็ตอนนี้เกินอยู่สามปอนด์ครับ
พรุ่งนี้จะเป็นการชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงครับ
ก็จะทำให้ได้ครับ
อืม
ช่วงนี้อากาศหนาวเลย
ความยากง่ายกับการที่เราทำน้ำหนักมาต่อยในวันก็หลายครั้งแล้วมันจะสลับทั้งลุมพินีแล้วก็รายการไฟนั้นมัน พอไฟนั้นมันยากจาก ลุมวันมีเยอะ
ก็เยอะพอสมควรครับเพราะเราชินกับ การทำน้ำหนักในของวันลุมพินีครับเวลาชั่งมันต่างกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วการต่อยนะมันสลับมาต่อยตอนเช้าแบบนี้มันมีผลไหมหรือว่าโปรแกรมการซ้อมเรามีการสลับเวลาเรื่องการซ้อม
เอาจริงๆการซ้อมของผมทางค่ายผมก็คือเช้าเย็นก็เหมือนเหมือนกันครับ <laughs> ไม่ได้ต่างเลยครับเพราะว่าซ้อมเช้าเย็นนี่เหมือนเหมือนกันเลยครับ
ตอนนี้เป้าหมายของชาโด้นะก็คือแน่นอนแหละเรา ได้สัญญาสู่วันใหญ่ครับ ตอนนี้ตั้งเป้ายังไงบ้างครับพอจะสมมติผ่านไปนี้อยากจะลองลองไปถึงแบบ ชิงแชมป์เลยไหมฮะหรือว่าตั้งเป้าสักกี่ไฟต์
เอ่อผมคิดว่าทุกคนที่ชกมวยครับอยากทุกคนอยากเป็นแชมป์ครับเพราะว่าแชมป์นี่คือสูงสุดครับของอาชีพนักมวยแล้วครับผมทุกคนก็อยากจะประสบความสำเร็จครับผม
มองถึง คู่ชกเรา วันเดียวกันก็จะต่อยอ้าวเราเป็นได้เดือนเดียวกันก็คือเขาจะต่อยกับตะวันฉายเนาะเราเคยต่อยอยู่เมืองยางมาแล้วเราลองมองคู่นี้ในคู่นี้เราเราวิจารณ์เรา
ครับ
ในความคิดเห็นยังไงบ้าง
เอ่อ ความคิดเห็นของผมคือ ในยกที่หนึ่ง เมื่อเริ่มเริ่มยกขึ้นหลิวบางอย่างจะเดินประชิดตัวแน่นอนครับ จะไม่ยอมให้ตะวันฉายเตะแน่นอนครับผมแต่คิดว่าตะวันฉายก็น่าจะมีลูกถีบที่ดีครับเพราะว่าปกติตะวันฉายถีบดีมากครับผมแล้วก็น่าจะแก้เกมมาดีครับผมเพราะว่าเห็นในไฟท์ที่ผมชกแล้วก็คิดว่าถ้ามายืนกินนอกๆนี่ตะวันฉายชนะแน่นอนครับผม
เราคิดว่ามันมีโอกาสที่จะแบบมีนับมีน็อกเหมือนคู่เราเกิดขึ้นไหมตะวันฉายกับ
ก็มีโอกาสพลาดได้ทุกคนครับหลิวเมืองหยางก็มีโอกาสโดนนับได้ครับ ใช่ครับเพราะว่าตะวันฉายก็หนักคมครับแล้วก็เป็นมวยซ้ายด้วย น่าจะการเข้าถึงตัวน่าจะยากกว่าต่อยมวยขวาด้วยกัน
แล้วการต่อยในกติกาที่หลิวเมืองหยางถนัดด้วยคิกบ็อกซิ่งตรงนี้เราคิดว่ามันจะเป็นจุดเสียเปรียบของตะวันฉายไหมครับ
ก็ผมคิดว่าน่าจะไม่ครับเพราะว่าตะวันฉายส่วนมากจะเป็นมวยที่ไม่ไม่ค่อยแทงเข่าเท่าไหร่ครับส่วนมากจะเป็นดักเข่ามากกว่าครับ แล้วก็เป็นมวยที่ใช้อาวุธแข้งกับหมัดได้ดีครับผมแล้วก็คิกบ็อกซิ่งก็คือส่วนมากจะใช้หมัดกับแข้งครับผม
ครับ ตัวพี่ถามนิดนึงเราเคยให้สัมภาษณ์มาว่าแบบ ถ้าเลือกได้จะไม่ขอต่อยพี่บอลเพราะว่าเคยสนิทสนมกันนะโอเคเราอาจจะทราบจุดนั้นแต่ว่าอยากจะให้ชาโดมองนิดนึงไฟต์ล่าสุดเห็นพี่บอลต่อยกับโนอิริแล้วเนี่ยมุมมองเราเป็นไงบ้างเห็นฟอร์มรุ่นพี่เรา
โอ้โหก็ เก่งครับ พี่เขาก็สุดยอดอยู่แล้วสำหรับผมผมเชียร์คอแตกเลยวันนั้นครับ
อืม
ใช่แต่โนอิริก็วันนั้นก็ยอมรับเลยเตะขาได้ดีมากครับเอาซะพี่บอลขาขวาแดงเลยครับขาพับใน แต่พี่บอลก็มีการแก้เกมที่ดีครับแล้วก็สุดยอดเทคนิคอยู่แล้วครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่บอลด้วยครับ
ถือว่าสุดยอดทั้งคู่นะครับสุดยอดมากเลยครับโอเคชาโดสุดท้ายแล้วครับเชื่อว่าแฟนมวยเสาร์นี้น่าจะรอชมแล้วก็รอเชียร์ชาโด ทั้งครึ่งประเทศเลยนะฮะฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนมวยทุกคนนะครับช่วยเอ็นดูผมด้วยแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุดครับจะพยายามเอาชัยชนะกลับมาฝากแฟนมวยทุกคนแล้วก็ฝากแม่ผมให้ได้ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ขอให้โชคดีครับน้องขอบคุณครับชาโดครับ
ครับ